ซุ้มลูกโป่งด้านหลังปานี่ละจ้าเพื่อนๆ สวยงามน่ารักมาดูวิธีการทำกันค่ะ ข้างในปลาใช้เป็นแกนอลูมิเนียมนะคะ มีวิดีโอการดัดให้ดูก่อนหน้านี้จ้ะ แล้วก็เราเป่าลูกโป่งให้เป็นช่อกลุ่มๆ วันนี้เลือกใช้สีแดง สีเงินแล้วก็สีทองค่ะ
เราจะเป่า2ลูกนะคะ แล้วก็มัดติดกัน2ลูกมัดติดกันจากนั้นเราก็จะเอาเขามาเข้าช่อกลุ่มตรงกลางแบบนี้เลยค่ะ เป็นการเป่าที่ไม่ต้องวัดขนาดนะคะ แล้วก็จะได้เป็นกลุ่มๆก้อนๆตามนี้ แล้วก็เอามาเข้าที่แกนอลูมิเนียมค่ะ ใส่ตรงช่อกลุ่มนะคะ เข้าไปให้ถึงตรงกลางแล้วจากนั้นเราก็จะเอาจุกของเขาอะค่ะ มามัดที่แกนนิดนึงนะคะ เพื่อกันเขาหลุดนะจ๊ะ แล้วก็เล่นสีค่ะ เราจะใส่สีอะไรสลับกันไปมาได้เลย เราก็วางเป็นกลุ่มๆขึ้นไปนะคะ แต่วิธีการใส่แบบนี้มีได้หลายอย่าง บางคนก็อาจจะใส่2ลูกแล้วก็พันไปทีละ2ลูก3ลูกพันไป แต่ว่า รอบนี้หน้างานเนี่ยเราถนัดณที่นี้นะคะ เราถนัดที่จะจับเข้าเป็นช่อกลุ่มก่อนแล้วถึงจะเอาเข้ากันไป เรียงสีตามที่ต้องการได้เลยค่ะ ขึ้นไปตามโค้งนะคะ โค้งของตัวแกนก็จะได้เป็นซุ้มโค้งนะคะ ฝั่งนี้เห็นไหมคะ เราก็2ลูกแล้วก็มามัด ถ้าเราต้องการกลุ่มๆที่เป็นสีเดียว เราก็ใส่ทีละ กลุ่มหนึ่งหนึ่งสี กลุ่มหนึ่งหนึ่งสี หรือเราจะเล่นสีที่ผสมกันใน1กลุ่มก็ได้นะคะ แล้วแต่ไอเดียที่เราออกแบบจ้ะเพื่อนๆ สีนี้สีเงินสีทองนี้ก็คือว่าสีเขาเรียกสีโครเมียมนะคะ ลูกโป่งสีโครเมียมเป็นสีที่แวววาวมากนะคะ นิยมช่วงนี้กันเลยค่ะ เป็นสีที่มาใหม่ อันนี้ขาด้านขวานะคะ เราก็ใช้สีเงินแล้วก็ขึ้นมาด้วยสีทอง เวลาเราเป่าลูกโป่งในสถานที่แบบนี้เนี่ย บางทีเขาก็ฉีดน้ำยาให้ลูกโป่งแววได้นะคะ บางครั้งปาก็ฉีด บางครั้งก็ไม่ฉีดค่ะเพื่อนๆ เพราะว่าน้ำยาเขาจะเหนียว ถ้าเดินชนก็อาจจะเปื้อนได้นะคะ แต่ว่าอาจจะเหมาะกับงาน outdoor ก็ ดีมากๆเลยค่ะเพื่อนๆ แล้วจากนั้นเนี่ยเราก็ค่อยๆเข้ากันเนาะ เพื่อนๆก็ดูเพื่อความแบบอะไรนะ ไอเดียเนาะเพื่อนๆเนาะ นานๆปาจะมาถ่ายแบบว่าคลิปตั้งแต่เริ่มต้นจนกระทั่งว่าเกือบจะเสร็จสิ้นให้ดูเลยค่ะเพื่อนๆ ไม่ได้นี่ไม่ได้รีความไม่ได้ทำความเร็วนะคะ ค่อยๆดูกันไปเรื่อยๆ เราค่อยๆเข้าช่วงโค้งเนี่ยก็ต้องใช้เก้าอี้นะคะ ปีนสักหน่อยเห็นไหมคะ เขาจะมัดด้านในค่ะ เพื่อให้แบบว่าไม่หลุดนะคะ หลังจากนั้นก็ประกอบ ชุดสุดท้ายนะคะ เข้าโค้งแล้วค่ะเพื่อนๆ เริ่มเป็นโค้งแล้ว ยังไม่เสร็จนะคะ จากนั้นเราจะเป่าเป็น2ลูก 1ลูก 3ลูก หรือยังไงก็ได้ค่ะ เราจะเอามาเข้าให้เขาแบบเกิดอะไรนะการนำสายตา ปุ่มปั๊มปุ่มปั๊มกันอีกค่ะเพื่อนๆ เดี๋ยวมาชมกันค่ะ เราจะเอา2ลูกนะคะ มาแซม บางครั้งเนี่ยความเป็นออร์แกนิกก็แล้วแต่ไอเดียนะคะ เราอาจจะอยากให้เขาแบบว่าเกิดการนูนซ้ายขวาแบบไม่ค่อยเท่ากันนะคะ ก็จะดูเป็นธรรมชาติมากขึ้นค่ะเพื่อนๆ แบบนี้จะเป็นการค่อยๆเสริมนะคะ จริงๆแล้วเนี่ยเมื่อเราอันนี้ถือว่าเสริมลูกใหญ่ จริงๆเดี๋ยวเราจะมีการเสริมลูกเล็กโดยใช้ลูก6นิ้วค่ะเพื่อนๆ6นิ้วแล้วเป่าเป็นกลุ่มๆ นี่เราเล่นตามสีเราไม่ได้คละสีนะคะ หมายถึงว่าแบ่งสีเป็นท่อนๆค่ะเพื่อนๆ บางครั้งก็อาจจะเล่นเป็นการแบบว่าเอาลูกใหญ่เข้ามาแซม ส่วนมากจะไว้ด้านข้างๆหรือด้านในแล้วแต่ความสวยงามของสายตาที่เรามองนะคะ แต่อันเนี้ยส่วนมากจะเน้นด้านนอก เพราะว่าเราต้องการเดินลอดซุ้ม ถ้าเราต้องการเดินลอดเนี่ยความนูนหรือความตะปุ่มตะป่ำเนี่ยเราจะไม่ค่อยได้เล่นด้านในมากเท่าไหร่อะค่ะ เพราะเวลาเราเดินจะได้ไม่เกะกะเนาะ ตัวซุ้มเนี่ยค่ะถ้าเป่าลมแบบนี้สามารถอยู่ได้แบบ2อาทิตย์ 3อาทิตย์บางที่อยู่เกือบเดือนเลยนะคะ แต่อาจจะมีแบบว่าแอบเหี่ยวเหี่ยวฟีบๆไปบ้างนะคะ แต่ภาพองค์ประกอบโดยรวมก็ยังอยู่ค่ะ เป็นงานลมธรรมดานะคะ ไม่ได้เป็นแก๊สอะไรทั้งสิ้นเลยค่ะ หมายถึงตรงตัวซุ้มเนี่ยแหละค่ะ เราสามารถเอาข้อความมาติดได้นะคะ แล้วก็ด้านหน้า2ช่อค่ะ เป็นช่ออัดแก๊สฮีเลียมนะคะ
แก๊สฮีเลียมนี่ไม่ติดไฟนะคะ เราก็ค่อยๆใส่แก๊สเข้าไปทีละใบแล้วก็มาจัดช่อกันค่ะเพื่อนๆ ส่วนอีกอันนึงมาดูด้านหน้าเป็นต้นลูกโป่งนะคะ ใส่อักษร HBD เข้าไปค่ะ แล้วก็เรามาดูภาพโดยรวมนะคะ เดินผ่านซุ้มไป แล้วก็ข้างบนก็มีการทิ้ง ปล่อยลอยเพดานนะคะ ทิ้งลอยเพดานขึ้นไป แล้วก็มีต้น ลูกโป่งตั้งอยู่ด้านหน้าค่ะ ขอบคุณมากๆค่ะที่รับชม